สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่องนุ้ยอ้วนจังอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับเมนูไข่อีกเช่นเคย ยุคโควิดใช่ไหมเราก็ต้องหาเมนูที่มัน safe safe วันนี้นะคะจะเป็นเมนูไข่คั่วพริกเกลือ จะเปลี่ยนเมนูไข่แบบเดิมๆให้เป็นไข่ที่แซ่บๆแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ วัตถุดิบของเราก็คือมีไข่วันนี้นุ้ยเตรียมไข่สี่ฟอง กระเทียมสับพริกจินดาสับนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นหอมซอย เกลือ เอ้ยน้ำตาล เกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็แค่ใช้น้ำมันพืชแค่นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขึ้นเตากันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากการเปิดเตากันก่อนนะคะทุกคน เราใช้ไฟแค่กลางๆนะคะ เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ อันนี้น้ำมันนุ้ยใส่ไปประมาณแบบช้อนโต๊ะ รอน้ำมันร้อนนะคะ นี่ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปโลด อุ้ยเปลือกลงไปด้วย คือรอแบบว่าน้ำมันทำปฏิกิริยากับไข่ก่อนนิดนึงนะ แล้วเราค่อยคนเพื่อให้แบบว่า ตอนที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ สุกออกมาเนี่ยค่ะ จะได้แบบมีสีสันของตัวไข่แดงไข่ขาวต่างกันด้วยนี่ เริ่มคน อารมณ์เหมือนไข่ขยี้เลยทุกคน แต่ไข่ขยี้เราจะเอาแบบแค่ความสุกแบบน้อยๆใช่ไหม แต่เนี้ยเราจะเอาแบบว่า ให้มันสุกค่อนข้างเยอะ คือเป็นอารมณ์ไข่คั่วเลยจริงๆค่ะ นี่ หรือจริงๆมันก็คล้ายๆไข่คนนะ ไฟกลางๆถึงอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะ ไหม้ง่ายไหม้เร็วทีเนี้ยนุ้ยอ่ะไม่ได้แบบว่านั่นมาก เอาแค่ประมาณนี้ก่อนทุกคน แค่แบบพอไข่เริ่มสุกนะ แล้วก็ให้เรา เติมน้ำมันไปอีกฝั่งหนึ่งของกระทะนะคะ นี่ แล้วหลังจากนั้นให้เราใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมลงไปเลย จนกระเทียมหอมนะคะ เอากระเทียมไปไว้ตรงกลางกระทะได้ เพราะว่าตรงส่วนกลางของกระทะมันจะร้อนเยอะสุด รอจนกระเทียมหอมนะคะทุกคนแล้วก็เหลือง หรือใครจะเตรียมกระเทียมก่อนก็ได้นะ แต่นุ้ยเอาแบบนี้ดีกว่า ถนัดแบบนี้ นี่ กระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมโชยมาก คุณผู้ชมค่ะ นะคะ อันนี้นุ้ยยังใช้ไฟกลางอยู่เลยนะ เพื่อให้กระเทียมเขาไม่ไหม้เกินไปนะคะทุกคน หลังจากนี้นะคะ นุ้ยจะใส่พริกลงไปนะคะ ทีเนี้ยพริกอะใส่ได้ตามความชอบของทุกคนก็คือเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็เราจงรู้ไว้ว่าเมื่อเราใส่พริกลงไปนั้น ความแสบจมูกกลิ่นมันจะรุนแรงมากขึ้นนะคะ หอมมาก ให้เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ปรุงรสนะคะ เริ่มปรุงรสตั้งแต่ขั้นตอนนี้ นุ้ยใช้มือขออนุญาตใช้มือนะ แล้วก็ เกลือ นุ้ยใช้เป็นดอกเกลือนะคะ เพราะนุ้ยว่าดอกเกลือมันมีรสสัมผัสที่ดีกว่า แล้วก็ไม่เค็มโดดเกินไป และถ้าใครไม่มั่นใจในตัวเอง ผงปรุงรสจะช่วยคุณได้ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ทีนี้คือ คั่วให้มันแห้ง แล้วก็เข้ากัน <coughs> ตัวพริกมีกลิ่น กระเทียมมีกลิ่นนะคะ อันนี้เปิดไฟแรงได้เลยนะทุกคน เพื่อให้แบบ มีความกลิ่นไหม้ของตัวไข่ ขยี้เบาๆได้ถ้าไม่ชอบตัวไข่ชิ้นที่มันใหญ่เกินไป ขอทำความสะอาดช้อนที่ตักผงปรุงรสออกเพื่อให้ผงปรุงรสติดอยู่ในไข่เหมือนเดิม โอเค โอเค ทุกคนคั่วจนแบบรู้สึกว่าแบบทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ปิดเตาได้ค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลย หลังจากนั้น สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือ ต้นหอมค่ะ เพื่อสีสันนะคะ แล้วก็ สะบัดมั่วไปหมดเลยเนี่ย พริกไทยนิดนึงค่ะ นี่ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ เป็นไข่คั่วพริกเกลือนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับไข่ไก่ของเรา ให้กับไข่ของเรา แล้วก็เปลี่ยนเมนูไข่ที่น่าเบื่อให้เป็นเมนูใหม่ๆ มีรสชาติแซ่บๆมากขึ้น ไปลองทำกันดูนะคะ หอมหอมอร่อยอร่อยข้าวสวยร้อนๆผ่านเลยค่ะ